ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีตักบาตรพระ 111 รูป เนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชา โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูสิริทีปคุณากร เจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย เป็นประธานสงฆ์ นายประเวศ ไทยประยูร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีกัลยาณมิตรฌานุพงศ์ มานะชำนิ ประธานชมรมส่งเสริมศีลธรรมเกาะสมุยกล่าวรายงานค่ะ จากนั้นเจ้าภาพนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ การจัดกิจกรรมตักบาตรครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นการตักบาตรเนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาแล้ว ยังเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงาม เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และยังเป็นการร่วมกันทำทานสร้างความดีของชาวพุทธ ที่จะรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ สาธุค่ะ